เราดูข่าว การบ้านการเมืองอะไรเงี้ยเรื่องรบกันเรื่องอะไรโทสะจะขึ้นนะ เวลาโทสะขึ้นนะจิตใจไม่มีความสุขนะ จะเครียดเมื่อเช้าก็มีหมอคนหนึ่งมาเล่า นะเป็นหมอผู้หญิงนะ ตามข่าวแล้วก็โทสะมันขึ้นบอกว่าเหนื่อยมากเลย ไม่ได้ออกไปรบกับเขาสักหน่อยนะแต่เหนื่อยเหนื่อยนะไอ้พวกที่วิ่งรบเนี่ยลืมเหนื่อยนะ ไม่มีเวลาเหนื่อยว่าลุยแหลก อย่าไปเกลียด คนเขมรเลยนะ คนเขมรส่วนใหญ่มันคือชาวบ้าน ชาวบ้านไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรหรอก นี่มีคนมาเล่าให้ฟังนะ ญาติญาติอยู่เมืองเขมรนะ บอกว่าผู้ชายหนุ่มๆนะถูกเกณฑ์ไปรบ เด็กหนุ่มเนี่ยโดนเกณฑ์หมดเลยนะ ไม่เคยฝึกไม่เคยอะไร เกณฑ์เอามาเป็นโล่มนุษย์เฉยๆให้ทหารตัวจริงซ่อนมายิงเราอะไรเงี้ย แล้วพวกนี้ไม่ได้อยากรบนะ พวกนี้เขาก็อยาก หาอยู่หากินมีชีวิต สบายๆแล้วอย่าไปหลงเกลียดเขานะ โทสะเราจะขึ้น ไอ้เจ้าอะไรตระกูลหุ่นอะไรก็อย่าไปเกลียดมัน มันทำหน้าที่ของมัน เนี่ย ไอ้ตระกูลหุ่นนะมันก็เรียกร้องให้ประชาชนรักชาติ คนไทยเราต้องเรียกร้องให้ผู้นำรักชาติ กลับข้างกันนะ เขาฉลาดนะอย่าไปนึกว่าเขาโง่นะ เขาวางแผนยุทธศาสตร์เนี่ย ยืดเยื้อยาวนานมากนะ อย่างเขาเทรนลูกเขา จะมาเป็นนายกก่อนจะเป็นนายกเป็นอะไรต่ออะไรมาเยอะเรียนการทหารนะ เรียนเศรษฐศาสตร์เรียนอะไร เริ่มทำงานไต่เต้าไปตามลำดับ เรียนเก่งด้วยนะ เรียนได้ ของเราไม่ได้เทรนลูกนะ อยู่ๆจับลูกมาทำงาน ลูกก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร เนี่ยฝีมือต่างกันนะ อย่าดูถูกเขานะ เขาวางแผนลึกซึ้งมากเลย ถ้าเราประมาทว่าเขาโง่เราจะโง่กว่าเขา ไม่ธรรมดานะ งั้น ต้องระมัดระวัง เรียนประวัติศาสตร์ก็ถูกลบทิ้งไปแล้วด้วยเศษประวัติศาสตร์ไม่ให้เรียนนะ ถ้าเรียนเราจะรู้นะประวัติศาสตร์ชอบซ้ำรอยนะ สมัยกรุงจะแตก สมัยจะสิ้นอยุธยาใช่ไหม เอาไส้ศึก มาตั้ง ถ้าเทียบไปก็เหมือนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม คุมทหารทั้งอยุธยา เอาเข้าโคกับศัตรู เขาถอนทหารนะจากหัวรอทั้งรู้นะนัดกันแล้วจะเข้าตีหัวรอ ย้ายทหารไปป้อมเพชรทางนี้ไม่ต้องรักษา เขาก็เข้าได้ ไอ้คำสั่งถอนทหารถอนทหารเนี่ยแม้ฟังเราคล้ายๆ คลับคลายคลับคลา พอถอนปุ๊บใช่ไหมทางโน้นเข้ามา เขาเข้ามาเราก็ไปยิงกับเขา 2-3 วัน ให้สงบศึก ใครยึดตรงไหนได้ก็อยู่ตรงนั้นไปอย่างเงี้ย ลูกเล่นเขาเยอะนะเขาฉลาดนะ เก่งถึงขนาดใช้คนของเราได้นะ ไม่อย่าประมาท